สวัสดีครับวันนี้ผมได้น้องใหม่ใจขุนแผนมาคันนะครับเป็นค่ายของอีซูนะรถสวยพร้อมใช้แล้วครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ อีซู ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ยางใหม่สี่เส้นหัวแม็กโรงงานนะลูกค้าสีขาวมุกสวยมากเลยเดิมๆนะคันนี้เราไลฟ์ตอนฝนตกนะลูกค้าอย่าว่ากันนะตอนนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะบอกกันครับลูกค้าเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เลยตัวนี้รถสวยจริงๆครับ เดิมๆทั้งคันนะลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction แล้วก็จอ แอล อี ดี ทุกอย่างพร้อมหมดสวยมากเบาะไม่มีช้ำนะตัวนี้ปีสองพันยี่สิบใครสนใจโทรได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ รถสวยพร้อมใช้จริงสนใจนี่โทรและทักมารถจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองถนนกลาวพฤกษ์บางแค เบอร์สายตรงคือ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด เรามีเพจรถบ้านเฮงสองนะรถดีมีคุณภาพเรามาดูห้องเครื่องกันครับรถสวยนะครับนี่ครับ ครับแก้มซ้ายฝาเดิมนะครับลูกค้าเกอร์ข้างบนยังเดิมอยู่นะตัวนี้รถสวยจริงพร้อมใช้นะลูกค้า หนึ่งจุดเก้า นะอีซู หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับตอนนี้ รถยังจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองถนนกระบะพฤกษ์ ฝากตรงนี้ไว้นะครับคันนี้สวยมากนะครับอยากให้ได้เอาไปใช้นะครับเป็นรถครอบครัว รถสวยจริงครับยางใหม่แม็กดีแม็กโรงงาน add ไลน์เบอร์นี้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด จำไว้นะครับแล้วทักมาครับทักมาทักมา ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด นะครับอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ผมอาลีครับสลามอะลัยกุมครับสวัสดีครับ